ค่ะวันนี้ลูกค้าเลือกโซนคลองถมแบบจุกๆนะคะ ลูกค้ามาจากห้วยคดวันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากทุกคนได้โซนคลองถมเยอะมากนะคะ เดี๋ยวพาดูว่ามีอะไรเท่าไหร่บ้างอ่ะ
มาบอกเลยโท
อันนี้ 10 บาทบวกเลยจ้ะอย่าบังกล้องพี่ <laughs> อันนี้10 บาทนะคะ นี่ซีนถุงหนึ่ง10 บาทค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เขาดูด้วยนะว่าโอเคไหม
จ้าแล้วก็กรอบไฟ10 บาทค่ะ
<laughs> พี่ดูราคาแล้วโอเคไม่โอเค
อันนี้เป็นหน้ากากนะคะของโซนิก80 บาทอยู่ในถุงอยู่เลย แล้วก็อันนี้เป็น ปักสวิกอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่า10 บาทที่เขาเลือกมา
<laughs> เบาๆทุกตัวแล้วครับ
นี่ทรงสวิกนะคะ อันนี้60จ้า อันนี้10 บาท อันนี้20ค่ะ ก็มีไฟท้ายนะคะ น่าจะเป็นแบบพวก สปาร์คของเธอหรือรุ่นอะไรไม่รู้
น่าจะประมาณนั้นครับ
60 บาททุกคนนี่ใหม่ๆเลย
มีหลอดมีอะไรด้วยนะ
นะคะ แล้วก็มีไฟท้ายนี่ค่ะรุ่นนี้
แดด
ใครรู้บ้างแดดโนวาใช่ปะ
แดดแดด
40 บาท นะคะ ไส้ท่อนะคะ อันนี้ของ RC หรือเปล่าพี่เขาบอก
10 บาท
ว่าไม่มีขายแล้วอันละ10 บาท นี่อันนี้กลับข้างนะคะ ชิ้นละ60 บาทค่ะ แล้วก็ ทรงสวิตช์ข้างหลังอันนี้20ค่ะ ประกับคันเร่งโนวา20 บาท สวิตช์นะคะ60 บาทจ้า ก็มีนี่อันนี้เป็น กุญแจสวิตช์กุญแจ30 บาทค่ะพร้อมกุญแจ
อืมสองดอกด้วย
2 ดอก
<laughs> กุญแจสองดอกด้วยอ่ะ
โอ้อันนี้ยกแพ็คไปเลยค่ะ เป็นฝาไฟเลี้ยวหลังนะคะของ JR 80 บาทค่ะอันนี้
ยกแพ็คเลยไปขายต่อได้
แล้วก็อันนี้ด้วยเนาะรวมไปเลยครอบค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเวฟแหละ10 บาท
10 บาทเบิกศูนย์นั่นน่ะ
10 บาท10 บาท อันนี้ก็น่าจะเป็นของพวก RC หรือเปล่าไม่มั่นใจนะ
ใช่ครับ 20
ชุบโครเมียมอันนี้เท่าไหร่
20
20หรอราคาอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงอะไร20 บาททุกคน นี่ ต่อไป หน้ากากของแดดค่ะ50 บาทจ้า อันนี้เป็น ปีกนะคะข้างของ LS นะ อันนี้50ค่ะ มีคู่ด้วยนี่ แล้วก็ชิ้นนี้50จ้ะ อันนี้ ซูซูกิเป็นแบบเหมือนบางท่อ เอ้ยบางกาดอะไรสักอย่าง10 บาท โห อันนี้โคมค่ะ พร้อมหน้ากากพร้อมโคมเลย60 บาทค่ะทุกคน แต่ต้องติดอันนี้
อืม เดี๋ยวค่อยปิด
แล้วก็บางโคนนี่ อันนี้ไม่รู้รุ่นอะไรนะคะ อันละ80 บาท ทั้งหมด3อันจ้า
อีกอันหนึ่ง
ป่ะเทหน้าอีกอันหนึ่ง3อันครบยัง ยอดเท่าเดิมไหม โอเค ไปค่ะ